สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะช่วง Health Talk กับ Samitivej ศรีราชานะคะ วันนี้แอนอยู่ที่สถาบันความงาม และความรู้วันนี้ก็เหมาะกับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการ รักษาบุคลิกภาพนะคะ ให้ดูดีอยู่เสมอแขกรับเชิญของแอนวันนี้นะคะแพทย์หญิงแคทลียาลีลาเรืองแสงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและเลเซอร์โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สถาบันความงามให้บริการครอบคลุมมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพความสวยความงาม ให้บริการทางด้านใดบ้างคะคุณหมอคะ
ค่ะ สำหรับสถาบันความงาม Samitivej ศรีราชาของเรานะคะมีการบริการทางด้านปัญหาผิวพรรณ ผิวหนังแล้วก็เลเซอร์คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆหรือว่ารูขุมขน
ได้ ค่ะ
หรือว่าริ้วรอยนะคะเราก็มีทั้งนวัตกรรมการดูแลทางด้านเลเซอร์หรือว่าทรีทเมนต์ต่างๆนะคะ
ก็ที่ทราบมานะคะนอกจากผิวหนังผิวพรรณแล้วเส้นผม
ใช่
เราก็ยังมีเครื่องมือที่ช่วยดูแลนะคะ
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอกล่าวมาแล้วเรื่องของโรคผิวหนังด้วยนะคะสถาบันความงามเนี่ยดูแลยังไงบ้างคะ
ค่ะ คนไข้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผิวหนังอักเสบนะคะหรือว่าเล็บมีปัญหาหรือว่าเล็บมีเชื้อรานะคะหรือว่ามีการติดเชื้อทางด้านเส้นผมนะคะเราก็มีดูแลครอบคลุมถึงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ก็เรียกว่าถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังผิวพรรณนะคะติดต่อได้ที่สถาบันความงาม
ใช่ค่ะ
ลงดูในเครื่องมือบ้างเครื่องมือและนวัตกรรมความงามนะคะที่ทราบมาในสถาบันเราเนี่ยตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ยเรามีการพัฒนาและปรับปรุงตอนนี้ในสถาบันความงามมีเครื่องมืออะไรบ้างคะและช่วยดูแลอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างผู้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยนะคะเราก็มีทั้งเลเซอร์ซึ่งจะดูแลทั้งทางด้านริ้วรอยจุดด่างดำ
ค่ะ ค่ะ
การยกกระชับหน้าเรานะคะ
อ๋อได้ด้วย
ทีนี้พูดถึงเลเซอร์เนี่ยการการดูแลคนที่มี เรื่องริ้วรอยที่
ค่ะ
ที่คุณแอนถามนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีพวก iontophoresis หรือว่าเป็น phonophoresis นะคะ
อืมอันนี้ได้ยินบ่อยนะคะสาวๆชอบทำมาก
ด้วยใช่ค่ะใช่ใช่ก็จะเป็นทรีทเมนท์ที่เป็น basic ที่เราสามารถจะทำได้บ่อยๆ
ในเรื่องของความหมองคล้ำตัวไหนช่วยดูแลบ้าง
ค่ะในเรื่องของความหมองคล้ำเนี่ยเราก็จะมีเลเซอร์นะคะตัว อี แม็กซ์ นะคะหัวเป็น ไอ พี แอล นะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ไอ พี แอล ของเราเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่า ไอ พี แอล บ่อยมากนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีเครื่อง ไอ พี แอล เหมือนกันนะคะแต่ว่าตรงจะพิเศษกว่าหน่อยนะคะก็คือว่า
ค่ะ
ไอ พี แอล ของเราเนี่ยจะมีตัว Radio Frequency หรือว่าคลื่น อาร์ เอฟ ซึ่งจะช่วยผลักไอตัว ไอ พี แอล เนี่ยลงลึกกว่าปกตินะคะ
ค่ะ
นอกจาก เครื่อง ไอ พี แอล ของเราแล้วเนี่ยก็จะมีทรีทเมนต์ง่ายๆอย่างที่หมอกล่าวไว้แล้วเบื้องต้นนะคะ แล้วก็นอกจากอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีพวกเวชสำอางนะคะที่ที่ที่สามารถที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็หมอผิวหนังเป็นผู้ดูแลด้วยนะคะ
ยกตัวอย่างเวชสำอางดีกว่าค่ะมีตัวไหนบ้างเพราะบางท่านเนี่ยไม่ชอบที่จะมาทำเลเซอร์สนใจแต่การทาครีมอ่ะมีตัวไหนบ้างคะแนะนำ
ค่ะ ของเราก็จะมีพวก พวกวิตามินซีนะคะที่จะเป็นความเข้มข้นสูง ซึ่งจะเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่มีปัญหาผิวแห้งแล้วก็ผิวมันนะคะ ก็เลือกไปตามความเข้มข้นของวิตามินซีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก กรด hyaluronic acid นะคะ
อ่า
ก็จะช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ
แค่ตัวอย่าง
ค่ะผู้ผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่แผนกของเรานะคะ
นอกจากนั้นนะคะจะสอบถามคุณหมอนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านมีปัญหาเรื่องสิว
ค่ะ
มากมีเครื่องมือตัวไหนหรือว่ามีอุปกรณ์ที่ถ้าไม่จำเป็นต้องเป็นเลเซอร์เรามีตัวไหนบ้างที่สามารถช่วยดูแลเรื่องสิวได้
ค่ะ พูดถึงเรื่องสิวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย การดูแลสิวเนี่ยจะต้องมีทั้งการรักษาของ ในเรื่องยาเป็นส่วนประกอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทรีทเมนต์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยทำให้สิวของเราดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทรีทเมนต์เนี่ยก็จะเป็นทรีทเมนต์ที่ไม่มีการขัดหน้านะคะก็อย่างเช่น
อืม
iontophoresis หรือว่าเป็น
ค่ะ
phono ก็ช่วยได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอหมอเป็นผู้รักษาสิวให้คุณหายแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมี เลเซอร์ที่ดูแลในเรื่องหลุมสิวหรือว่ารอยสิวต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ และสำหรับทั่วๆไปนะคะบางท่านเนี่ยทำงานเครียดๆสามารถที่จะมานวดหน้าที่นี่แล้วก็มีการบริการนวดหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะนวดหน้าให้ด้วยแล้วน้องเขาจะช่วยนวดหลังให้ด้วยนะคะ
อ๋อเป็นบริการเสริมนะคะเขาเรียก่ว่าตอนนี้เนี่ย
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นอย่างเดียวว่าต้องมาดูแลเรื่องความงามบางบางท่านเนี่ยทำงานเหนื่อยๆมาทั้งผู้ชายสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็เห็นว่ามารับบริการนวดหน้ากันนอกจากคุณที่จะได้ใบหน้าที่เขาเรียกว่ามีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะก็ยังได้ผ่อ่นคลายคลายเครียดด้วยอันนี้เป็นบริการเสริมแต่ตอนนี้ได้ข่าวมาแล้วว่าสถาบันความงามของเรามีนวัตกรรมตัวใหม่แต่จะต้องเป็นสัปดาห์หน้าแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมที่คุณหมอจะมาเล่าและนี้ขอเผยนิดนึงเป็นเครื่องมือตัวไหนนะคะคุณหมอ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เครื่องนี้เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นเครื่องแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันนะคะว่า Fractional Laser จะมีหน้าที่และคุณสมบัติอย่างไรกับความสวยความงามของคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเสริมบุคลิกภาพยังไงนั้นติดตามกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอแคทลียา
ค่ะ
ลีลาเรืองแสงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังและเลเซอร์จากสถาบันความงาม SamitivejSriRacha ในช่วง Health Talk ค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะท่านผู้ชม